ตรงนี้ไม่มีใครคิดถึงเธอ เป็นแค่เพียงบางครั้งยังไม่ชิน
ไปครับ
ครับ คุณครูครับพิษไปแล้วครับ
พีท
เป็นไรหรือเปล่าคุณ หน้าตาเหมือนไม่ได้นอนทั้งคืนเลย คุณพร้อมไหม
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ดูเหมือนฉันไม่มีทางเลือกอื่นเลย
ถ้างั้น ผมจะให้คุณใช้เวลากับพีชสักพักนะ ผมมีธุระต้องไปจัดการ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมมารับ
ค่ะ เราเข้าไปกินขนมข้างในกันนะคะ ครูเตรียมไว้ให้เยอะเลย
ครับ พี่คิดถึงครูจังเลยครับ
ฮัลโหล
พี่ผู้ชงใช่ไหมคะ พันนีเองค่ะ
พนีเหรอ
ต้องขอโทษด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายอ่ะมีประชุมยาวเลยค่ะ ก็เลยไม่ได้โทรกลับไปบอก
ไม่เป็นไรหรอก ได้มาแล้วใช่ไหม
แฟ้มประวัติครูพัชชาอยู่ตรงหน้าพันนีเลยค่ะ เธอมีประกาศนียบัตรเรื่องการดูแลเด็กเยอะเชียวนะคะ ดูเหมือนว่าจะจบวิทยาลัยศิลปะที่เดียวกับภิญโญด้วยค่ะ
จบที่เดียวกับภิญโญเหรอ ครูประชานามสกุลอะไร
ชุนหกรค่ะ พัชชาชุนหกร
พนี ส่งประวัติทั้งหมดของครูพัชชา มาที่บ้านพี่เดี๋ยวนี้เลยนะ ขอบคุณมาก ทนาย มาหาผมที่บ้านเดี๋ยวนี้ อีงูพิษ ฉันจะลากคอแกเข้าตารางให้ได้
พี่พานินเรียกผมเหรอครับ
เอามาด้วยหรือเปล่า
นี่แฟ้มงานปรับปรุงโครงสร้างสาขาหัวหินเพิ่มเติมนะครับ
เพื่อนแกใจดีเนาะ ให้ยืมนาฬิการาคาแพงตั้งนาน
<laughs> คือ เราสนิทกันมาตั้งแต่สมัยเรียนครับ ไว้ใจกันมาก ช่วยเหลือกันตลอด
แกคงมีเพื่อนสนิทอีกหลายคนสินะ ทั้งคุณวิชิต คุณประสาน แล้วก็ผู้ถือหุ้นอีกหลายคนที่แอบเทขายหุ้นของเรา
พี่นินคือ ผมอธิบายได้นะครับ
อธิบายเรื่องไหน เรื่องที่แกฮั้วกับคุณวิชิตเพื่อเบิกเงินเกินบัญชี หรือเรื่องที่แกพาผู้ถือหุ้นทั้งหมดไปหาสิริและสมี หรือเรื่องที่แกปลอมลายเซ็นพ่อ
ผมไม่ได้ทำครับ
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แกสิ้นสุดสถานภาพของพนักงาน และคนของนิลาภัย ฉันไล่แกออก
พี่นินฟังผมก่อน
แต่ในฐานะที่แกใช้นามสกุลนิลาภัย มันจะไม่เป็นคดีความ เงินที่แกโกงไปคงจะมากพอให้แกตั้งตัวได้นะ
พี่นิน
และฉันหวังว่าถ้าฉันกลับมาที่นี่ ฉันจะไม่เจอแกอีก
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ พีทมากินขนมที่บ้านครูแบบนี้ทุกวันเลยได้ไหมครับ พีทชอบอยู่กับครูที่สุดเลย
ครูก็ชอบอยู่กับพีทที่สุดเหมือนกันค่ะ พีทคะ
ครับ
พีทคิดถึงแม่ไหมคะ พีทอยากเจอแม่ไหม
ไม่รู้สิครับ ปู่บอกว่าแม่ไม่รักพีท
ไม่จริงนะคะพีท ไม่มีแม่คนไหนไม่รักลูก พีทเชื่อครูนะคะ แม่รักพีทที่สุดแน่ๆค่ะ
ครับ ถ้าแม่พีทเหมือนครูก็ดีสิครับ พีทอยากมีแม่แบบครู
จริงเหรอคะ
ครับ
งั้นถ้าครูถ้าครูเป็นคุณผู้ชมคุณผู้ชม
ยังจำชื่อฉันได้ด้วย นางงูพิษ แล้วจำสัญญาที่แกเคยให้กับฉันไว้ได้ไหม จำได้ไหม
คุณครูเสียงดังใส่ครูทำไมครับ ดูครูวัชชาทำไมครับ
ทำไมจะดุไม่ได้ มานี่เลยเจ้าพิษมานี่ มานี่ ดูหน้ามันไว้ดีๆจำหน้ามันไว้ มันไม่ใช่ครูพัชชา มันคือนางอริสรา แม่ของแกไง แม่ใจร้ายที่ทิ้งแกไป แม่ที่ขายลูกกิน มันทิ้งแก มันไม่ได้รักแก เข้าใจไหมพีท
ไม่จริงนะคะ พีท พีท มันไม่ใช่อย่างนั้นนะลูกพีท
ไม่ต้องเข้ามาเลยนะเลิกคำควรได้แล้ว ตั้งแต่วันนี้ไป แกจะไม่มีวันได้เจอหน้าหลานฉันอีก ฉันจะทำให้แกติดคุกหัวโตใครดู
พีท พีทพีท
คุณอาคะ ลูกหมีพาตำรวจมาให้แล้วค่ะ คุณตำรวจคะผู้หญิงคนนี้ลักพาตัวเด็กจับมันเข้าคุกเลยค่ะ
ฉันฉันไม่ได้ทำนะคะ คุณพานีเป็นคนพาพีทมาที่นี่เองค่ะฉันไม่ได้ทำนะคะ
โกหก นางสิบแปดมงกุฎ จับได้คาหนังคาเขาขนาดเนี้ย ยังแก้ตัวข้างๆขู่ๆอีก
ฉันบอกแล้วไงคะว่าฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ลักพาตัวเด็กมานะคะ
จะแจ้งข้อกล่าวหาใครเนี่ย ต้องมีเจ้าทุกข์นะครับ
ผมนายผู้ชงนิราภัย เป็นผู้ปกครองของเด็กชายพินเยศนิราภัย ผมขอแจ้งความ จับนางผู้หญิงคนนี้ ข้อหาลักพาตัวหลานผม
ไปสิคะจับมันเลย
ขอเชิญไปโรงพักครับเพื่อสอบปากคำ
คุณตำรวจคะคุณปล่อยฉันเถอะนะคะฉันไม่ได้ทำอะไรผิดจริงๆนะคะ
ไม่ได้หรอกครับเจ้าหน้าที่มีสิทธิ์ควบคุมผู้ต้องหาเป็นเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงจนกว่าจะมีการประกันตัวครับ
งั้นฉันขอประกันตัวเลยค่ะฉันประกันตัวเองค่ะฉันไม่ได้ทำอะไรผิดจริงๆค่ะ คุณตำรวจคะปล่อยฉันเถอะนะคะคุณตำรวจคุณตำรวจฉันไม่ได้ทำอะไรผิดจริงๆนะคะแล้วลูกฉันล่ะคะลูกฉันอยู่ที่ไหนอะคะพีทพีทอยู่ไหนอะลูกพีท พีท
ผู้หญิงคนนั้นจับตัวหนูไปใช่ไหมลูก เขาทำร้ายหนูหรือเปล่าครับ
ถามไปก็เท่านั้นแหละค่ะคุณตำรวจ เด็กเขาโดนหลอก
ผมบอกหมวดแล้วนะว่าผมเนี่ยเป็นผู้ปกครองของหลานผม นางผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมันลักพาตัวหลานผมไป หมวดก็เห็นสัญญาแล้วเนี่ยฮะนางนั่นน่ะ มันขายลูกกิน มันสัญญาแล้วนะว่ามันจะไม่มายุ่งกับลูกมันอีกมันจะไม่เป็นแม่แล้ว แต่นี่มันมาลักพาตัวหลานผมไป มันต้องการจะขู่กรรโชกทรัพย์ผม ขังมันลืมไปเลยนะไม่ต้องให้มันออกมาหลอกหลานผมอีก แต่พีท บอกตำรวจไปสิฮะว่านางนั่นเนี่ยมันลักพาตัวแกไป บอกไปสิ เงียบทำไมล่ะฮะ บอกไป บอกพูดสิ พีท พีท พีทเป็นไร พีท
พีท พีท พีทพีทลูกพีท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 ลูกพีทคุณตำรวจคะคุณตำรวจปล่อยฉันออกไปเถอะนะคะคุณตำรวจพีทลูกพีท พีท คุณตำรวจคะคุณตำรวจคุณตำรวจปล่อยฉันออกไปเถอะนะคะฉันจะไปหาลูกพีทลูกพีทพีท
จะไปไหนฮะ
พีท
เงียบนะพีทเงียบ
พีทครูอยู่นี่พีท
จบพีท
พีท
พีท
พีทลูกพีทพีท พีทพีทพีทครูอยู่นี่พีทพีทพีทมาหาครูสิคะพีทพีทมาหาครูนะ พีท พีทมาหาครูนะพีท พีทพีท
อย่าไปยุ่งกับมัน
ไป
จะไปฟังมันนะ มันโกหก ปู่บอกแล้วไงมันไม่ใช่ครูพัชชา มันคือแม่สารเลวที่ทิ้งแกไป มันไม่รักแก
ไม่จริง พีทพีทฟังครูนะ แม่รักพีทแม่รักพีทมาตลอดเลยนะพีท
ไม่ต้องมาโกหก ถ้ามันรักแกจริง มันจะทิ้งให้แกอยู่กับปู่ทำไมฮะลืมมันไปได้แล้ว
พีท พีทพีทใจเย็นๆนะลูก พีทพีทใจเย็นๆพีทพีท พีท ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะคุณตำรวจฉันจะไปดูลูกคุณคุณตำรวจพีทมาหาแม่นะพีทใจเย็นๆ
พีท พ่อครับผมจัดการเองนะครับ
พีทพีท
พีท
พีทพีทพีท
พีทพีทพีทครับ
พีท
พีทพีทใจเย็นเลยครับพีทครับพีทฟังลุงครับ
ครูอยู่นี่พีทพีทใจเย็น
พีทครับ
พีทใจเย็นๆ
พีท พีทค่อยๆหายใจนะ
เลิกอะไรอาวรมันได้แล้วเจนิน ที่เจ้าพีทมันทุรนทุรายอยู่แบบนี้เนี่ยเป็นเพราะมันเนี่ยแหละไปพาพีทกลับบ้าน
พีท
พีทพีท
พีทครับ
กลับบ้าน
ครูอยู่นี่พีท
พีทครับ พีทกลับบ้านกับลุงก่อนนะ
พีท พีท พีทพีทพีทครูอยู่นี่นะพีทใจเย็นๆนะลูกพีทใจเย็นๆใจเย็นๆนะลูก พีท พีทพีทลูก พีท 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 ก็บอกแล้วไงคะว่าเพื่อนฉันไม่ได้ลักพาตัวเด็กเขาเป็นแม่ลูกกันถ้าจ่าไม่เชื่อเนี่ย
หมวดครับ
ถ้าหมวดไม่เชื่อเนี่ยหมวดก็ไปดูสูติบัตรได้เลย
แต่ว่าเพื่อนของคุณลงลายมือชื่อแล้วนะครับว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเด็กอีกและที่สำคัญทางโน้นก็ไม่ยอมไกล่เกลี่ยนะครับ
อ๋อ แล้วยังไงครับผมต้องทำยังไงเพื่อนผมถึงจะได้ออกมา
ก่อนอื่นถ้าจะมีการปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยก็ต้องยื่นหลักทรัพย์มาประกันตัวถ้าไม่มีหลักทรัพย์ก็ต้องนอนที่นี่ครับ
ไร้หลักทรัพย์นะมันเท่าไหร่ครับ ผมจะไปหามาจ่ายให้ ผมไม่ยอมให้ลิศนอนในคุกนี่หรอกนะครับ
ใช่ค่ะ
ขอโทษนะคะคุณตำรวจ ดิฉันเป็นทนายของคุณพัชชาชุนหกรต้องการมาประกันตัวให้คุณพัชชาค่ะ
ลิสมีทนายตั้งแต่เมื่อไหร่
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
คุณทนายคะ คุณมาได้ยังไงอะคะ
ออกมาได้แล้วครับ
พีทเขา เกลียดฉันแล้วใช่ไหมคะ
พีทเขาไม่ได้เกลียดคุณนะ เขาแค่ไม่เข้าใจแล้วก็สับสนว่าเกิดอะไรขึ้น
ฉันผิดเองอะค่ะ ฉันน่าจะคุยกับเขาให้เร็วกว่านี้
พ่อผมต่างหาก ที่เรียกตำรวจไปจับคุณ มันก็เลยวุ่นวายกันไปหมด ผมขอโทษแทนพ่อผมด้วยนะ
แล้ว พ่อคุณยอมปล่อยฉันได้ยังไงอะคะ
ไม่คุณ เขาไม่ยอม ผมพาทนายมาแก้ต่างให้คุณเอง คุณไม่ได้เป็นคนพาพีทมา ตามกฎหมายถ้าจะเอาผิด ต้องเอาผิดคนที่พาพีทมาหาคุณ ซึ่งก็คือผม ถ้าพ่อผมอยากจับคนผิด เขาก็ต้องจับผม
ขอบคุณนะคะ
มันเป็นเรื่องที่ผมต้องทำอยู่แล้วคุณ ผมไม่มีทางปล่อยคุณอยู่ในนี้แน่ๆ คุณ กลับไปพักเถอะ เพื่อนคุณรออยู่ข้างล่างนะ
ขอบคุณนะคะ
อ๋อมาเดี๋ยวฉันยกไปเอง ลิศ โจ๊กร้อนๆมาแล้ว กินโจ๊กก่อนนะลิศกำลังร้อนๆเลย
ฉันยังไม่หิวอะนนท์ขอบใจมากนะ
แต่ แต่ว่าลิศยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ ถ้าลิศไม่อยากกินข้าวเนี่ย กินลำไยไหมเดี๋ยวนนท์แกะให้ ลิศ ฉันว่าลิศอย่าหักโหมเกินไปเลย
นนท์ หนักกว่านี้ฉันก็จะทำ ฉันจะไม่ยอมแยกอยู่กับลูกอีกฉันต้องได้ลูกคืน ตอนนี้ฉันต้องการสมาธิฉันขออยู่คนเดียวก่อนนะ
งั้น ฉัน
เดี๋ยวนนท์ ฉันฝากเอาไปเก็บก่อนก็ได้
ที่ฉันตอแยลิศมากเกินไปเหรอ ฉันก็แค่เป็นห่วงลิศอะมันผิดมากเลยเหรอ
นายก็ห่วงให้มันถูกเวลาหน่อยสิ
ก็ฉันเป็นห่วงลิศทุกเวลาทุกชั่วโมงทุกนาทีอะ ทีกับไอ้พานินนะไม่เคยเห็นจะไล่มันเลย ลิน ฉันถามจริงๆนะ ลิศชอบมันใช่ไหม
นายจะมาถามฉันทำไม ก็ไปถามลิสเองสิ
ก็เธอรู้เรื่องลิศทุกเรื่อง เนี่ย เธอบ่ายเบี่ยงไม่ตอบฉันแบบเนี้ย แปลว่าลิศชอบ แต่มันเป็นพี่ชายพินโยอ่ะลิศจะไปรักมันได้ยังไงอ่ะ
เรื่องบางเรื่องมันซับซ้อน เราไม่จำเป็นที่ต้องเข้าใจทั้งหมดหรอก
ต้องเข้าใจอะไรอีก ถ้าลิศกับไอ้พานินชอบกัน ก็แปลว่าลิศเป็นเมียน้อง แล้วก็เป็นเมียพี่อีก
นายไม่รู้เรื่องอะไรอย่าพูดจามั่วซั่วได้ไหมลิสกับคุณพานินน่ะเขาไม่ได้เป็นแบบที่นายคิด
แล้วมันเป็นยังไงอ่ะ
ก็เขารักกันมาตั้งแต่แรกไง พินโยไม่ใช่พ่อของพีทคนที่เป็นพ่อของพีทอะคือคุณพานิน
ทำไมฉันไม่เคยรู้เรื่องนี้อ่ะ
ไม่รู้แล้วเว้ย
อยู่นี่นะ นี่เธอยังเห็นฉันเป็นเพื่อนอยู่หรือเปล่า หรือว่าเห็นฉันเป็นควาย เธอถึงได้ปล่อยให้ฉันไม่รู้เรื่องเลยนะสักอย่าง
แล้วมันใช่เรื่องที่จะต้องเอามาป่าวประกาศไหม ขนาดคุณพานินเขาเป็นพ่อเขายังไม่รู้เรื่องเลย มันเรื่องส่วนตัวของลิสนะ
ฮะ ทีอย่างเงี้ยเรื่องส่วนตัว ทีเรื่องของคนอื่น ฉันเห็นเธอยุ่งกับชีวิตทุกคน
นี่นายด่าว่าฉันสารแหน่เหรอ
หรือไม่จริงอะ เธอก็ยุ่งกับชีวิตฉันทุกเรื่อง ยุ่งมาโดยตลอดอะ
ได้ งั้นต่อไปนี้ฉันจะไม่สารแหน่เรื่องของนายอีก ต่างคนต่างอยู่ เราไม่ต้องมายุ่งกันอีก
พีทครับ ลุงมีเรื่องอยากคุยด้วยครับ
พีทไม่อยากคุย
แต่ลุงอยากคุยครับ ครูพัชชา เขาเป็นแม่แท้ๆของพีทนะครับ
ครูจะเป็นแม่ได้ไง ครูไม่ใช่แม่ แม่ไม่ใช่ครูนะ
ครูพัชชา กับแม่ของพีท เป็นคนคนเดียวกันครับ ครูเป็นภรรยาของภิญโญพ่อของพีท เป็นคนตั้งท้องพีท เป็นคนคลอดพีทออกมา ครูเป็นแม่ของพีทนะครับ
แต่ครูไม่ได้บอกว่าครูเป็นแม่นะ
อืม ถ้างั้นพีทคิดว่าความรักที่แม่มีให้ลูกเนี่ย เขาทำกันแบบไหนล่ะครับ อืม
แม่ก็ต้องกอดลูก
อืม
สอนหนังสือลูก
อืม
เล่นกับลูก ดูแลลูกตอนป่วย
อ๋อแบบนี้นี่เอง แล้ว ที่ครูรักพีทล่ะครับ ครูทำแบบไหนเอ่ย
ครูกอดพีท
อืม
สอนหนังสือพีท เล่นกับพีท ดูแลพีทตอนป่วย
เห็นไหมครับ ความรักที่ครูมีให้พีท กับความรักของแม่ที่พีทบอก เหมือนกันเลย จริงไหมครับ ไม่ว่าครูพัชชาจะเป็นครูของพีท หรือว่าเป็นแม่ของพีท เขาก็สามารถมอบความรักให้พีทได้เหมือนกันครับ เพราะสุดท้ายแล้ว เขาคือคนคนเดียวกัน คือคนที่รักพีทครับ
พีทก็รักครูครับ
เมื่อกี้ มีใครพูดอะไรบ้างครับพีท ลุงได้ยินแว่วๆนะ อืม
พีทก็รักครูครับ
ไม่ได้ยินเลยครับพีทว่าไงนะครับ เมื่อกี้พีทพูดกับลุงป่ะครับ
พูดครับ
พูดว่าอะไรนะ อื
พีทรักครูครับ
ม โอ้ถ้าครูได้ยินแบบนี้นะครับ ครูต้องดีใจมากแน่ๆเลยครับพีท
พีทอยากเห็นครูดีใจครับ
อืม
พีทอยากไปเจอครู ลุงพาพีทไปหาครูได้ไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้ครับพีท แต่ว่าลุงสัญญานะครับ ลุงจะเป็นคนพาพีทไปหาครูเอง นะ
ครับ
น่ารักมากครับ
ตรงนี้ไม่มีใครคิดถึงเธอ